สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรที่เคารพรักทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอา คุณตาคุณยายที่เคารพครับ วันนี้มาเจอกันในรูปแบบของการ เลี้ยงปลาในบ่อปูนใหม่นะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรหลายท่านเลยแหละ ที่ มีปัญหาเรื่องการเลี้ยงปลาในบ่อปูน แล้วปลาเป็นแผลนะครับ ปลามันมีปฏิกิริยาแบบ เลี้ยงไปแล้วมันตายนะครับ วันนี้เราจะบอกตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เสียเวลานิดนึงผมขอเวลาพี่น้องเกษตรกร 6 นาที นี่คือบ่อปูนเก่าที่เรา ทำการเลี้ยงนะครับ แต่บังเอิญว่าบ่อมันชำรุดนะครับ มี ร้าวมีแตก เราก็เลยทำการปะนะครับ เห็นด้านล่างไหมครับ ด้านล่างชัดเจน พอปะเสร็จปุ๊บเนี่ย พี่น้องเกษตรกรบ้านเราก็คิดว่า เราจะเลี้ยงปลาเลยไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ่อปูนใหม่หรือบ่อปูนเก่าก็ตาม ถ้าเราเอา ปูนนะครับ ปูนเนี่ยเขาเรียกว่า มันเป็น สารชนิดหนึ่ง มันสามารถที่จะไปทำลายผิวปลาได้ ไปทำลายเกล็ดปลาได้ ไปทำลายให้ปลาเสียชีวิตได้นะครับ ขั้นตอนเลยไม่ต้องช้า พอหลังจากที่เราทำบ่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทำบ่อเสร็จ ปะบ่อเสร็จทำอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาน้ำเข้าเลย น้ำก็คือน้ำเนี่ยครับน้ำธรรมดาน้ำในห้วยหนองคลองบึงของเราน้ำปกติทั่วไป ก็คือน้ำในบ่อชลประทานน้ำประปาน้ำบาดาลได้หมดครับ พอนำน้ำเข้ามาเสร็จในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการแล้วนะครับ เราก็ทำการนำต้นกล้วย ต้นกล้วยต้องเป็นต้นกล้วยสดนะครับ ต้นกล้วยต้องเป็นต้นกล้วยสดนะครับ ใช้ในปริมาณ1คูณ1ต่อต้นกล้วย 4-5 กิโลกรัม 1 ลูกบาศก์นะครับ กว้าง 1 เมตร ยาว 1 เมตร สูง 1 เมตรเนี่ยน้ำเต็มบ่อเนี่ยต้องใช้กล้วยประมาณ 3-4 กิโลกรัม ถ้าบ่อขนาดนี้ก็คือ4คูณ6ของผมนี่4คูณ6สูง 1 เมตรเป๊ะนะครับ4คูณ6สูง 1 เมตรเป๊ะเนี่ย ผมใช้น้ำไม่เยอะนะครับ เพราะว่าผมต้องการแค่ให้ปูนด้านล่างมันจืดแค่นั้นเองนะครับ ส่วนข้างบนอยู่ด้านข้าง เราก็จะเอากล้วยนี่ไปทาเลยนะครับ ทีนี้ทำยังไง พอเอาน้ำเข้าแล้ว สมมุติว่าพี่น้องเกษตรกรหลายท่านที่มีบ่อใหญ่ๆ เอาน้ำเข้าไม่ต้องเอาเต็มนะครับ เอาขึ้นแค่เศษ1ส่วน4ถ้ามี 5 ส่วนเอาใส่ 4 ส่วน แค่นั้นก็พอ ทีนี้ก็เอามีดเนี่ยเฉือนกล้วยลงเลยนะครับ วิธีการเฉือนก็เฉือนแบบนี้นะครับ เฉือนลงเลยเดี๋ยวผมสาธิตให้ดู แค่นี้ถือว่าเป็นอันเสร็จนะครับ แค่นี้ถือว่าเป็นอันเสร็จบางท่านบอกว่ากล้วยน้อยไปหรือเปล่าครับคุณบอย ถ้าเป็นบ่อใหม่เนี่ย คือต้องให้กล้วยเต็มเลยนะครับแต่ถ้าเป็นบ่อเก่า ไม่มีความจำเป็นนะครับทีนี้ไอเศษปูนก็คือเอากล้วยไปทา นี่ครับเอากล้วยไปทาเลย นี่ครับ อย่างนี้เลย อ่ะฝากเรียนทุกๆท่านนะครับคลิปนี้สั้น แต่ได้ใจความครับบ่อใหม่เลย สำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านใดที่ทำบ่อใหม่ เอาน้ำเข้าเศษ1/4นะครับอัตราส่วนกว้าง1เมตรยาว1เมตรใช้ท่อนกล้วยประมาณ4กิโลกรัม 3-4 กิโลกรัม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นบ่อ ที่ซ่อมแซมนะครับใช้แค่นี้พอไหมพอแค่นี้ก็พอแล้วนะครับไม่มีความจำเป็นต้องใส่เยอะ นี่ครับเสร็จแล้ว ก็ปล่อยให้เขาลอยอยู่อย่างเงี้ยครับ ประมาณ ถ้าบ่อใหม่นะครับ14วัน7ถึง14วัน ถ้าบ่อเก่า4วัน5วันพอเราก็นำน้ำที่เหลือเนี่ยออก พอนำน้ำที่เหลือออกปุ๊บเราก็นำปลา มาเลี้ยงได้เลยนะครับโดยการนำน้ำเก่าออกทำความสะอาดอะไรให้ดีเรียบร้อยแล้วก็สูบน้ำใหม่ใส่พอน้ำใหม่มาถึงปุ๊บก็เราก็สามารถที่จะ เลี้ยงปลาได้เลยนะครับน้ำก็ควรจะเป็นน้ำจากแหล่งบ่อธรรมชาติอย่างนี้นะครับในห้วยหนองคลองบึง ในชลประทานทั่วไปถ้าเป็นน้ำในน้ำบาดาลหรือน้ำประปาหมู่บ้านก็ขอให้ พี่น้องเกษตรกรได้พักน้ำสักนิดนึงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไม่เข้าใจยังไงย้อนไปฟังนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ